สำหรับใครหาเชฟนะคะวันนี้จัดให้ลูกค้าสีน้ำเงินลูกค้าขาเป็นตัวแคปปี สิบเก้านะคะเปิดราคาขายนะคะเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นงวดตลอดสัญญาพี่เอาไปผ่อนเบาๆแค่ ห้าพันสองร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เชฟโค้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ารีบจับรีบจองเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้จัดไปเป็นสีน้ำเงินสี rare item นะคะกระจังหน้าโครเมียมตาไฟใสๆนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ นี่พี่ น็อตเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะลูกค้าตัวเครื่องตัวรถสวยๆเลยแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะลูกค้านะเม็ดอาร์คสี่จุดนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะ คันนี้นะคะได้แม็กเร็วไปหนึ่งชุด รอๆแบบนี้อยากจัดทรงลงล้อเพิ่มเติมนะคะแจ้งเข้ามาได้นะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ อ่ะ นี่ คันนี้ไม่ห้าหมื่นเก้าเท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋ามีหน้าจอ touch screen ได้นะคะระบบแอร์ manual นะคะเกียร์ Duramax หก speed คันนี้แต่งหล่อแต่งแค่แม็กมาเท่านั้นนะคะพี่นะนี่ไฟตรงนี้นะคะ อ่าเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะตัวแคปเปิดได้แบบนี้นะจ๊ะตัวรถคันนี้ลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะยังสวยขนาดนี้นะคะถ้ารอพร้อมปล่อยนะลูกค้าบอกเลยรับรองหล่อแน่นอนคันนี้ได้เป็นท่อเดิมๆไปนะบางเดิมทั้งคันเลยนะคะมีกันชนท้ายให้จ้าไฟใสๆนะคะไม่มีรอยแตกแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะพี่จ๋า อ่ะสำหรับใครนะสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะทักมาโทรมาได้เลยค่ะ